สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายนทุกคนนะครับ วันนี้ครูสงกรานต์จะมาอัดคลิปสอนในเรื่องของระบบขับถ่ายนะครับ ระบบขับถ่ายถือว่าเป็นระบบในการช่วยในการกำจัดของเสียออกจากร่างกายนะครับ เพื่อไม่ให้มีของเสียสะสมภายในร่างกายทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและมีพัฒนาการตามวัยนะครับ อ่ะระบบขับถ่ายนะครับจะแบ่งออกเป็นการขับถ่ายของแข็งและก็ของเหลว ของแข็งก็คือการขับถ่ายอุจจาระนะครับ อ่ะส่วนของเหลวก็จะเป็นการขับถ่าย แบบปัสสาวะก็จะเป็นน้ำนะครับ อ่ะมาดูการขับถ่ายอุจจาระซึ่งเขาจะทำงานต่อเนื่องจากระบบย่อยอาหาร ซึ่งเราได้เรียนมาแล้วในระบบย่อยอาหารนะครับ ซึ่งระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นตั้งแต่ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร มีตับ และก็มีลำไส้เล็กนะครับ ซึ่งระบบย่อยอาหารนะครับ เขาจะทำหน้าที่ในการย่อยอาหาร แล้วก็ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือด เพื่อจะเอาเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ พอ ลำไส้เล็กทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหาร อันไหนที่เขาไม่ต้องการที่เป็นกากอาหารนะครับ เขาก็จะส่งไปยังลำไส้ใหญ่นะครับ ลำไส้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ในการดูดซึมน้ำเกลือแร่ และก็ ขับถ่ายของสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการออกมานะครับ นี่จะเป็นหน้าที่ของลำไส้ใหญ่ในการขับถ่ายของเสียที่เป็นอุจจาระนะครับ ออกมาทางไหนครับ มาทางทวารหนัก ทางวารหนักก็คือ ก้นของเรานั่นเองนะครับ มาดูลักษณะอุจจาระของคนที่มีอาการท้องผูก ท้องผูกคืออะไรครับ คืออาการของคนที่ขับถ่ายยากนะครับ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนะ ถ้าขับถ่ายน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยถือว่ามีอาการท้องผูกนะครับ อาการท้องผูกจะมีลักษณะของอุจจาระเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะของอุจจาระเป็นเม็ดแข็งขนาดเล็กๆนะครับ เป็นก้อนแข็งเลยขนาดเล็กๆนะครับ และก็ เป็น เม็ดแข็งรวมกันเป็นก้อนยาวขรุขระนะครับ เวลาเราขับถ่ายขับถ่ายก็ยากเจ็บด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น สาเหตุของโรคต่างๆด้วยนะ โรคริดสีดวงทวาร นะครับ มาดูลักษณะของอุจจาระของคนที่ขับถ่ายแบบปกตินะครับ ก็จะเป็นก้อนยาวมีผิวแตกอยู่บ้างนะครับ ลักษณะคล้ายกล้วยหอม หรือลักษณะแตกแต่ก็ยังเป็นชิ้นนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปด้วยนะครับ มาดูลักษณะของอุจจาระของคนที่มีอาการท้องเสีย ท้องเสียคืออะไรครับ ก็คือคนที่ขับถ่ายต่อหนึ่งวันเนี่ยเยอะนะ ขับถ่ายมาก ขับถ่ายเป็นของเหลว หนึ่งวันถ้าเกิน สามสี่ ครั้ง ถือว่ามีอาการท้องเสีย แต่ละครั้งเป็นน้ำเป็นของเหลวนะ อ่ะ มาดูของเหลวกึ่งหนึ่งของแข็งกึ่งหนึ่งนะครับ ลักษณะ หรืออาจจะเป็นของเหลวเลย เป็นน้ำออกมาทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้คือคนที่มีอาการท้องเสียนะครับ อ่ะ มาดูการขับถ่ายแบบของเหลวก็คือการขับถ่ายปัสสาวะ อ่า ซึ่งไตเขาจะทำหน้าที่อวัยวะ ซึ่งอวัยวะที่สำคัญในการขับถ่ายปัสสาวะนั่นก็คือไตนะครับ นี่คือไต ไตจะมีอยู่สองข้าง ตำแหน่งของไตจะอยู่บริเวณด้านหลังนะ เขาจะอยู่ด้านหลังนะครับ หลังกระเพาะอาหารนะ ไตจะมีอยู่สองข้าง ทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือด แล้วก็ขับออกมาในรูปแบบของปัสสาวะนะครับ ไตของคนเราจะมีอยู่สองข้าง ลักษณะของไตคล้ายอะไรครับ นะ เขาบอกว่าคล้ายเมล็ดถั่วแดงนะครับ คล้ายเมล็ดถั่วแดง อ่า อันนี้คือกรวยไต นี่กรวยไต กรวยไตเขาจะทำหน้าที่ในการเป็นตัว อ่า ส่งน้ำที่ไม่ต้องการนะครับ ไปยังท่อ ท่อปัสสาวะนะครับ ท่อปัสสาวะเขาจะส่ง ส่งไปยังกระเพาะปัสสาวะนะครับ เป็นตัวรวมน้ำปัสสาวะนะครับ น้ำของเสียนะครับ ไตนะครับจะกรองสารที่มีอยู่ในเลือด สารไหนที่มีประโยชน์ อันไหนที่ยังมีประโยชน์อยู่ เขาก็จะดูดซึมกลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนอันไหนที่ไม่มีประโยชน์ ถือว่าเป็นของเสียนะครับ จะถูกขับออกมา และก็จะส่งไปยังกระเพาะปัสสาวะนะครับ กระเพาะปัสสาวะ นี่กระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะของคนเราสามารถยืดและหดได้ มีความจุประมาณ หนึ่ง ลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ นะ ต่อหนึ่งวันนะครับ ถ้าเต็มขนาดนั้นเราจะรู้สึกปวดปัสสาวะอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเกินหนึ่ง เกิน หนึ่งจุดห้า ลิตรจะรู้สึกปวดอย่างแรงเลยนะครับ ถ้ามองให้เห็นภาพก็ เท่ากับ น้ำโค้กขวดใหญ่นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับต่อหนึ่งวันนะครับ มาดูปัสสาวะในหนึ่งวันของคนเราจะมีการขับถ่ายประมาณหนึ่งลิตรถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร นะขึ้นอยู่กับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปด้วย ขึ้นอยู่กับน้ำที่เรารับประทานเข้าไปด้วยหรือขึ้นอยู่กับการถ่ายน้ำของร่างกายอื่นด้วยเหงื่อเยอะไหมถ้าเหงื่อออกเยอะนะครับการขับถ่ายปัสสาวะก็น้อยลงนะครับถ้าอากาศร้อนนะสังเกตดูนะครับถ้าอุณหภูมิต่ำถ้าอากาศหนาว เราจะขับถ่ายปัสสาวะเยอะนะครับมากเพราะว่าไม่มีการขับถ่ายอย่างอื่นนะครับมาดู ปัสสาวะส่วนประกอบของปัสสาวะมีอะไรบ้างแน่นอนนะครับ น้ำ จะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนของแข็งอย่างอื่น อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเช่นยูเรียแอมโมเนียเป็นต้น สังเกตดูพวกนี้แหละนะครับจะทำให้ มันมันมีกลิ่น นะจะทำให้ปัสสาวะเรามีกลิ่น นะถ้าปล่อยไว้นานวันก็จะเป็นกลิ่นเหม็นเลยนะครับสรุปในเรื่องของการขับถ่าย ของเสียออกจากร่างกายนะครับเมื่อคนเรารับประทานอาหาร เข้าสู่ร่างกายเราแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของกระบวนการย่อยอาหารนำพลังงานไปใช้นอกจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการขับถ่ายนะอันไหนที่ไม่มีประโยชน์อันไหนที่ใช้งานไม่ได้ร่างกายก็จะทำหน้าที่ในการกำจัด ออกมาถือว่าเป็นของเสียนะครับการกำจัดออกมานั้นนะครับจะมาในรูปแบบของของแข็งและของเหลวหรือเป็นแก๊สก็มีนะครับ เช่นลมหายใจต่อไปนะครับให้นักเรียนศึกษาในหนังสือในเรื่องของระบบ ขับถ่าย นะครับหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดด้วยนะครับในการศึกษาเพิ่มเติมสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ คลิปสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ